สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้เราก็จะมา เปิดแพ็กเกจแม่มดกันอีกแล้วนะคะทุกคน
วันนี้คือเราจะมา
เปิดแพ็กเกจ
ซื้อแพ็กเกจแม่มดนะคะ
แม่มด
เราก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูเนาะว่าในแพ็กเกจนั้นเนี่ย
จะมีอะไรบ้าง
จะได้อะไรบ้างจะคุ้มค่าไหมกับราคานี้นะคะ
หาข้างหน้ามาอย่างราคานี้
โอเค
ราคานี้บอกเลยว่า10 บาท
10 บาทที่ไหน
อะไร
85 บาท
ก็ไม่ค่อยแพงเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูเลยว่าราคา 85 บาทจริงไหมอ่ะ
จริงๆ
แพ็กเกจไหนที่พี่เอย่าจะซื้อ เราจะมาซื้อแพ็กเกจนี้ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวบอกกันเลย
แพ็กเกจนี้นี่เขาก็จะมีวิดีโอบอกน้องๆคงเคยเห็นอยู่แล้ววิดีโอนะ แต่ที่เขาจะได้เลยคือ Avatar Costume นะคะ เป็น 3ชุด
ชุด 3ชุด
เป็นชุดเซต3ชุดเลยนะคะ
แล้วก็มีชุด baby ค่ะทุกคน
Baby Costume 4 ชุด
baby costume 4ชุด
แล้วก็มี Dog Costume 3 แล้วก็มี
3
Cat Costume 4 นะคะ ก็คือชุดหมา
ใช่
3 ชุดแมว 4 แล้วก็จะได้แอนิเมชันเพิ่มมาอีก
ใช่
3 นะคะ
ใช่
แล้วก็จะได้ตัว
ตัวของไอเทม
item พวกเป็นเกี่ยวกับฮาโลวีนนี่แหละเนาะ
ของเด็ก อีกจะเป็นของเด็ก
ของเด็กใช่ไหมคะ เป็น 13 ชิ้นนะคะ เป็นพวกรถเข็น
แล้วก็มีคอนโดแมวเช็คดูแล้วคอนโดแมวก็มี
มีเหรอคะ อยู่ในแพ็กเกจนี้เหรอลูก อ๋อเอียเช็คดูแล้วเหรอลูก
คอนโดแมวก็มีเช็คดูแล้ว
โอ้เลิศเลยอ่ะทีนี้เราจะกดสั่งซื้อเลยอ่ะพอเราได้เสร็จปุ๊บเขาก็จะมาส่งที่บ้านหลังเล็ก
ดูจำ มันจะมาส่งที่บ้านหลังเล็ก
บ้านหลังเล็กก็คือบ้านของคุณตา
คุณตาใช่คุณตากับคุณป้า
ใช่ไหมคะ คุณตากับคุณป้านะ
นี่คุณป้านี่แล้วก็มีเด็กอีกคนนึง
โอเค
อยู่เขาอยู่ชั้น2
เราจะได้เซตนี้อ่ะพี่เอย่าเปิด
นี่อ้าวถือ ที่อะไรเนี่ยว้าวมันไม่ช็อต
โอ้
เดี๋ยวเราไปเปิดที่บ้านเมนชั่นกันเลยนะจะได้โล่งๆนะคะร้านบุกระทะแม่แล้วก็บอกทุกคนได้นะว่าพี่อยากแต่น้ำเหนียวกระทะอยู่อะ ก็จะแบบนี้เลยนะคะทุกคนแล้วก็มีชุดหมาป่าด้วย
นี่ เขาเป็นชั้นมาให้เราเลยเหรอพี่เอ
มันเป็นชั้นแบบนี้มาเลย
โอ้ดีเหมือนกันนะคะ เป็นชั้นตกแต่งห้องให้เราเลย
นี่แล้วก็ชุด costume ของเด็ก baby นะ แล้วก็ชุด costume ของอะไรน่ะ
ของหมาหรือเปล่า
ของหมาอ๋อเขาจะมาบอก
นี่ไงเขามีหน้าบอกว่าของแมวนี่ตัวนี้ของแมวตัวนี้ของหมา
ใช่แล้วนี่ของเด็ก
ของเด็กเอาแยกไว้ก่อน
ทารก
แยกไว้ข้างหลังก็ได้
ทารก ของแมว้เอ้ยไม้บินอ่ะบินได้ไหมอ่ะ
มีไม ของเรานี่แหละ
เอ้ยทำไมมันเหมือนเป็นไม้กวาดแบบเนี้ย
เป็นไม้กวาดก็ได้หรือนั่งได้ไหม
นั่งได้
ไหนพี่เอลองนั่งสิอ๋อนี่นั่งแล้วเหรอคะ
นี่บ
อ๋อิบินอย่างนี้เลย
น อย่างนี้เลย ยังไม่กวาดออกมาข้างนอก
โอเค
ชุดคอสตูมแมว
เอาตู้ออกมาก่อน โอเค
ชุดแมวอวกาศ อุ้ยชุดแมวอีกแล้ว แล้วก็บ้านหมา
อ๋อมีบ้านหมาด้วย
แล้วก็อะไรนี้
มีพรมเช็ดเท้าด้วยอ่ะ
ผมจะเท้า
ใช่ไหม
ไม่ใช่อ่ะไม่เป็นไร อันนี้มันหมายถึงกระเป๋าพี่หรือปะ อันนี้ก็ไม่รู้อะไรนะ อันนี้ก็ไม่รู้
เป็นเหมือนพรมนั่นแหละลูกเอาไว้เหมือนวางคล้ายๆหรือไม่ก็คงจะเอาไว้กับหมาแมวหรือเปล่าไม่มั่นใจ
ผม น่าจะเอาไว้กับหมาแมวแล้วผมของแมวเหมียว
อาจจะใช่ก็ได้
จะใช่ก็ได้เอ้ยชอบตุ้มของน้องหมา
ของน้องหมาแยกไว้
แล้วของเบบี
แยกไว้โอเค
นี่ของน้องแมว
ของน้องแมวโหได้หลายอย่างเลยนะเนี่ย
ของน้องหมา
ของน้องหมาเขาบอกได้3เซตใช่ไหม
ของเบบี
ของเบบีได้4หรือเปล่าน่ะได้4ชุด
แล้วก็ อันนี้อะไรโอ้โหคอนโดแมว
บ้านคอนโดแมว
คอนโดแมวแล้วก็อุ้ย
เปเด็กไงเป็น item อ๋ออันนี้ปรุงยา
เปเด็กแล้วก็อุ้ยปรุงยา
ใช่แล้ว
นี่แล้วก็ เตียงนอนเด็ก
เป็นเตียงนอนเด็กน่ารักเลย
แบบนี้ค่ะคน แล้วเราก็จะเจอกับ
ยังไม่จุกนมเด็กแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นที่ใส่น้ำหรือเปล่า
ช่วยทำ ที่ใส่น้ำ
ให้อาหารหมาแมว
ให้อาหารหมาแมวแล้วก็นี่
ขวดนมเด็ก
คนนมแล้วก็ให้อาหารน้องแมว
อ๋อให้น้องแมวเหรอคะ
ก็อะไรเนี่ยจุกนมจุกนมเด็ก
จุกนมเด็กโอเคมีประมาณเดี๋ยวเราไปเอา
เดี๋ยว หมาแมว
หมาแมวมาก่อนแล้วก็เด็กใช่ไหมโอเค
เด็ก เด็ก มานะคะเดี๋ยวพี่จะยกชุดทีละชุดให้น้องใส่นะ
ให้ตัวเองก่อนไหม
ให้เราเองก่อนค่ะ
ตัวเองลองก่อน
ชุดที่พี่อยากได้มาเนิ่นนาน
ชุดของคนโตจะมี3ชุดใช่ไหมคะ
เดี๋ยวพี่ใส่ชุดของหมาป่าก่อนนี่หมาป่าต้องใส่ชุดพวกนี้ก่อนนะนี่
โอเค
เป็นชุดพวกนี้นะ
กางเกง
เสื้อ
เสื้อ
ใส่แบบนี้นะ
หัวออกก็จะเป็นคลุมหน้าไปเลยเป
คุณน่าเป็นใส่เป็นน้องป่า
็ นหน้ากากหมาป่าเลยนี่มีถุงมือมีชุดคลุม
ถุงมือ
มีรองเท้าหมาป่าใช่ไหมคะ
ใช่รองเท้าหมาป่าโอ้
ก็จะแปลงกายไปอย่างนี้ได้เลย
อุ้ยเอ้ยเดี๋ยวแอนิเมชัน
แต่ผมไม่ค่อยเข้านะ <laughs> ผมสวยไปหน่อย
ก็ผมมันยาวอ่ะ
แม่แซวเล่น
แซวทำไม
<laughs>
หมาป่ามาแบบนี้นี่ สวย แล้วก็ชุดที่พี่อยากได้นะ
ชุดไหนคะชุดนี้เหรอ
นี่
อันนี้คือชุดอะไรเอ่ยแมวเหรอแมวดำ
ชุดน้องแมวแมวดำ <laughs> พูดพร้อมกันเลยแมวดำอุ้ยมีหางด้วย
ถุงมือเหรออะไรอ่ะ
หางใส่ไปแล้วข้างหลังเห็นไหมดำๆเนี่ย
อ๋อได้ทั้งถุงมือได้ทั้งหางไปพร้อม
แล้วก็อะไรนี่
อันนี้อะไรถุงมือเหรอ
อะไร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  อะไร อะไรนี่
น่าจะถุงมือไหมคะ
อ๋
อ๋อถุงมือมี2คู่เลยพี่เอ
อ ผู้หญิงกับผู้ชาย หรือเปล่า
ก็แล้วแต่เราจะเลือกใช้อ่ะ
หนูเลือกจะเป็นผู้หญิง
เราจะเป็นผู้หญิง
อันนี้ของผู้หญิงนี่ของผู้ชายนี่ขนของผู้ชาย
อ๋อเหรอคะ ไม่อันนี้ของหมาป่าที่พี่เอใส่ไงใช่ป่ะพี่เอยังไม่ได้ถอดเป็นถุงมือของหมาป่า
หุ่นโอ้โห ปะโถเอ้ย ปะโถเอ้ย
พี่เอลืมเอาชุดทีนี้
นึกว่าเป็นอย่างนั้นสังงั้นแล้ว
ชุดแมว
นี่
แล้วก็
อันนี้น่ารักเวอร์พี่ชอบมาก
เป็นหมวกแมว แมวดำนะคะก็จะน่ารักน่ารักแบบนี้
แมวดำน่ารักมากเลยอ่ะ แล้วถึงคิวของแม่มด
แม่มดใช่ไหมคะ
นี่ใส่เลยหนึ่งอัน แล้วก็
อ๋อชุดแม่มดก็น่ารักนะ
เอ้ย โชว์อะไรแต่
โชว์หัวไหล่เหรอเอ้ยโชว์หัวไหล่ขาวๆเนาะ
นี่ดูกันนี่
น่ารักเลยเว้ยแม่มดใจดีไหมเนี่ยหรือแม่มดใจร้ายเนี่ย ไหนแม่มดนั่งไม้กวาดจีโชว์นั่งไม้กวาดจีคะ
นั่งไม่กวาดไม่กวาดฉันอยู่ไหนไม่กวาดฉัน
บินให้ดูสักรอบสิ บินให้ดูสิ
วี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 
โอ้
วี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 
โอ้วิววิววิวนี่
วี วีวี
โอ้โหสบายเลยไม่ต้องเดินเลยเนาะเป็นแม่มดเนี่ย
เอ้ยนั่งไปด้วยถือไม้พายไปด้วยก็ได้
ไม่พาย
ไม่พายอะไรไม่กวาด
ไม้กวาด
เราก็ต้องเอาเด็ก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 เบบี
ต่อไป costume เด็กใช่ไหมคะ
ใส่ชุดเป็น คอตูมเด็กมันอย่างนี้เลย
เอาให้เขา อะไรนะ อมจุกนมก่อนไหม มีจุกนมให้อมด้วย ชอบเลย
ดีใจชอบเลย
ชอบเลย
ของเด็กนะจ๊ะ
ของเด็กมี4ชุดเลยนะพี่เอ
สีชุดก็เหมือนคนไง
คนมี3ไง
คนที่สามใช่ไหมอันนี้ก็ชุดของแมวดำนี่ไงแมวดำ
ไหนคะ ให้ลองให้น้องใส่ดิ
ให้น้องใส่มาป่าอะไรก่อนเนี่ย
อันไหน
แม่มด อันนี้ผ้าอ้อมขาว
ผ้าอ้อมขาวออกใช่ไหม
ผ้าอ้อมขาว ขาวออก
แล้วก็มีหมวกด้วยนะ
ย่า
นี่น้องเบบีก็จะได้แบบน่ารักน่ารักอย่างนี้
น่ารักน่ารักแบบมาก
ต่อไปชุดกบเหรอคะ
กบปีศาจกบ
หมวกกบ ปีศาจกบ ผ้าอ้อมกบนี่ ต่อไปหมาป่า
หมาป่า
ผ้าอ้อมหมาป่าเป็นลูกหมาป่าไง ลูกหมาป่ามาแล้วเกิดมาแล้ว <laughs> ต่อไปลูกแมวดำเหรอคะ
เกิดจะแล้วจะมา จะไปลูกแมวดำอ่ะ
ลูกแมวดำนี่ มีหมวกแมวดำด้วย แมวดำมันมีหมวกกับอะไรด้วยอ่ะข้อมือเหรออะไรอ่ะ
ไม่ใช่ข้อมือแต่มันเป็นที่กินข้าว
อ๋อ
เวลาหกเลอะเทอะ
เป็นผ้าอ้อมผ้าอ้อม
เวลาหกเลอะเทอะ
เวลากินอาหาร
เวลากินจอบแจบ
ผ้ากันเปื้อนผ้ากันเปื้อน อ๋อน่ารักเลยอ่ะ อันไหนลองกินนมดิน้องเบบีกินนม
แป๊บนึงนมไม่มีนมชงนมชงนม
ลองทำท่าที่ลองทำท่าเฉยๆ <laughs> ดี
กินแบบไม่มีนมค่ะทุกคน
กินแบบไม่มีนมอ่ะ
กินแบบไม่มีนมค่ะทุกคน
ท้องอืดแน่นอนเลย
ท้องอืดใช่ท้องอืดแน่นอนค่ะนะ ที่มีท้องอืดแน่นอน
ก็น่ารักเป็นสไตล์
อะไรนะแม่มด
เซตแม่มดเหมือนวันฮาโลวีนอะไรอย่างงี้ก็ใช้เซตนี้ได้
พี่นี่ถือไม้กวาดไม่เลิกเลยอ้อม
นอนเข่งๆนะ
เสร็จนอน เข่งเข่งเอเอ
เอเอหลับขอบฟี่เลยโห ต่อไปชุดของน้องอะไรคะ
น้องหมี น้องหมู
น้องหมีน้องหมูอะไร
น้องหมาน้องแมว
น้องหมาน้องแมว
เพื่อนนี่คนรอแมว ที่นอน
อ๋อเป็นที่นอนแมวแมวนอนได้
เราก็สงสัยกันอยู่ตั้งนานเนี่ย
<laughs> เป็นแอนิเมชันแบบนอนพรมใช่ไหมคะ
เดี๋ยวอันนี้แป๊บนึงนะคะคนพี่สงสัยมันเนิบนานมาก
ชุดน้องแมวอ๋อใช่ไหมอ่ะ
ชุดน้องหมา
ชุดน้องหมา
ห่วย
กระโปรงน้องหมาเอาใส่หมวกเร็ว
กระโปรงน้องหมา ใส่หมวก
ไหน
มองมอง
โอ้ยน่ารักเลยอ่ะ
เต๊ะเต๊ะเต๊ะ
ไหนลองเอาแมวชุดแม่มดมาใส่คู่กันดิคะ
แมวชุดแม่มดอ่ะ
นี่มันอยู่ข้างหลังแน่เลยพี่เอต้องขยับหน่อย
ไหนน้าแมวชุดแม่มดนี่เนี่ย
มีไหม ใช่ปะ
น่าจะใช่นะ
ไหนลองใส่ดิคะ
ลองใส่ดิ
ชุบ โอ้นี่แมวดำเซตแมวดำอันนี้
แมวดำ เซตแมวดำบอ
แล้วน้องหมาเขามีกี่ชุดอะ มี3นะ
มันมีสามไง
เนี่ยพี่เอต้องเอาตู้นี้ออก
นี่ไงแมวดำ
อันนี้ก็เป
ไปชุดแม่มดแบบนี้อ๋อ
็นแมวแบบ
อะไร
ใส่ผ้าคลุมหน้าสีขาว
แบบแม่แม่แม่
อืม
เป็นแม่มดอวกาศ
เอามาหมดอวกาศเออ อีกเซตหนึ่งละ นี่ปะคะ
นี่ไงอุ้ยหมาป่า
เอาเป็นกบกับหมาป่านะ
กบกับหมาป่าโอ้ยนางป้านาง
เซตหมาป่าน้องแมวกลายเป็นหมาป่าซะงั้น มาเฉยๆ
หนูอยากให้น้องแมวใส่เหมือนน้องหมา
นี่ไง นี่ไงเหมือนแล้ว
แล้วหนูก็อยากให้ตัวเองเนี่ยใส่ เหมือนกับทุกคน
ก็ต้องเป็นหมาป่านะคะ
หนูก็ต้องเป็นหมาป่า
นี่ไง
ต้องใส่เสื้อแบบนั้นก่อนหนูอะ นี่จ้ะคิดว่าถ้าหนูไม่ใส่เสื้อแบบนี้แล้วมันจะใส่ได้ปะมันก็ต้องใส่ชุดแม่มดติด
ก็ลองใส่สิ
นี่ใส่แบบนี้นะแล้วก็ใส่แบบนี้นะ แล้วก็ลองใส่แบบนี้นะแล้วก็ใส่แบบนี้นะ
อืม อืม
แล้วก็ใส่แบบนี้นะ
อืม
มาแล้วค่ะ
ได้แล้ว
แม่ดูดวงตาหนูสิ
<laughs> ดวงตาดูสิ หมาป่าดวงตาเป็นประกายจ้ะหัวใจจ้ะ ต่อไปนี่พี่เอ
แต่งเด็ก
แต่งอีกเหรอนี่หมาป่าตัวนี้ยังไม่ได้ลองอีกชุดหนึ่งเลยนะ
ให้หมาป่าตัวไหน
นี่ไงไอเซตข้างหลังเนี่ยเซตอะไรแมวดำลองแล้วเหรอ
หมาป่าแมวดำ แมวดำน่าจะยังไม่ได้ลอง
ลองให้เพื่อนๆดูอ๋อใส่เสื้อกล้ามเลยอะแมวดำนี
โอ้นี่แมวดำมาเลยครับ
่แมวดำ เอาน้องไปนอนเปไป
น้องสิเป็นเจ้าหมาป่าได้ปะ
แล้วพี่เอลองให้น้องหมาเข้าบ้านที่คะนี่มีบ้านหมาบ้านแมวอะคอนโดหมาแมวอะ
บ้านหมาบ้านแมวคอนโดหมาแมวเหรอ
เออ
อันนี้เขาเรียกไม่เรียกว่าคอนโดเขาเรียกว่าบ้าน
บ้านหมากับคอนโดแมวนั่นแหละ
บ้านหมากับคอนโดแมวนี่ก็เรียกว่าบ้าน
เออชุบ
บ้านแมวบ้านหมาไหนลองเอาหมามาอยู่คอนโดแมวดิ
อยู่ไหมอยู่ได้ไหม
อยู่ได้เคยเอาไปก่อน
จริงเหรอ
เดี๋ยวขึ้นไปสู่สุกอะไรเลย
ไหนอะ ได้ไหมอยู่หลังเดียวกันได้เหรอ
สู่ลูกก็ได้ว่าจะบ้าใช่ป่ะ
<laughs>
แล้วดูนี่แล้วดูนี่นะแล้วดูนี่นะ
น่ารักเลยอะ ฮะ
แต่เอาสกอร์มาก่อนเอ้ยขึ้นตัวมาก่อนจึ๊บจึ๊บ
อะไรอะ
จึ๊บ
ชึบ
แล้วก็ชึบ
แมวไปอยู่บ้านหมาก็ได้ค่ะอ๋อหลับเลย
ไปอยู่บ้านหมาก็ได้หลับก็ได้
หลับเลย
อันนี้ก็จะเป็นแอนิเมชัน
แอนิเมชันอะไรเอ่ย
แอนิเมชันแอนิเมชัน คุณสู่เขาแล้วครับผม
ไหนแล้วพี่เอบอกแม่ว่าถ้าเราซื้อแพ็กเกจเนี้ย เราจะสามารถเปลี่ยนพระจันทร์ได้ใช่ไหม
ไหนแล้วลองตอนกลางคืนดิ
เราลองสิ
ลองดิลองดิ
มันจะเป็นพระจันทร์เต็มดวงไหมไม่เห็นเต็มเลย
ไม่เห็นเป็นเลย หรือว่าซื้อแพ็กเกจผิดนี่นะ
หืม
หรือว่าซื้อแพ็กเกจผิด
เหรอ
อันน่ะ
ไหนพี่เอลองไปที่อะไรนะตอนที่อะไรนะ
ป่า
ที่ป่า
ที่ป่าแล้วก็ตอนแบบปิดแบบนี้ ก็ยังไปครึ่งเสี้ยว
ก็ยังปกตินะไม่เห็นมันเปลี่ยนให้เราเลย
หรือว่าซื้อผิดอันกันแน่นะแอนิเมชันตัวเองสำหรับคลิปนี้เราก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่เอยาด้วยนะบายบาย
<laughs> ถ้าใครอยากได้แพ็คนี้ก็ไปซื้อกันนะคะ
ก็ เหมือนเดิมเลยนะคะทุกคนขอคุณพ่อคุณแม่
ขอคุณพ่อคุณแม่ก่อนใช่ไหมคะถ้าคุณพ่อคุณแม่ทำให้นะ
ใช่แล้วนะคะ
โอเคถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดแชร์พี่เอย่าด้วยนะคะ
ไกลแชร์นะคะ
แล้วก็เจอ
คลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายกันเลยทีเดียวเนาะ
บายบาย
บา ย